ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ผมน้ำมนต์นะครับ ก็
ครับอภิชาติครับผม
ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่คอลัมน์ Up2Date ในนิตยสารนักเลงรถนะครับ เป็นรถรุ่นไหนครับ
ครับวันนี้ก็นำเสนอนะครับ จริงๆแล้วมันเป็น Compact Sedan นะฮะถ้าสากลเขาจะจัดให้อยู่ในกลุ่ม B segment นะครับแต่ก็เรียกว่าค่อนข้างจะตัวโตสำหรับ B segment หน่อยนะครับ
ครับผม
คือเวอร์ชัน A200 AMG Dynamic จากค่าย Mercedes-Benz ครับผม
ครับผมจากเดิมโฉมเดิมตอนแรกมันเป็นที่เป็นรูปแบบแฮชแบ็กแต่พอ A200 โฉมนี้จะเป็นรูปแบบซีดานนะครับ
ครับ เป็นซีดานนะครับ
แล้วก็ครั้งแรกก็คือเคยเปิดตัวมาแล้วแต่เป็นโฉมนำเข้านะครับ ตอนนี้จะเป็นโฉมที่ประกอบในบ้านเรา แล้วก็มีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ คือ Mercedes-Benz AMG A200 ตัว
A200 Progressive
Progressive นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,990,000 บาทครับ
ครับ
ส่วนคันนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปของรุ่นครับ คือ Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic ราคาอยู่ที่ 2,150,000 บาทครับ
ครับผม จากเดิมที่เข้ามาตอนแรกนะฮะที่เป็น CBU นำเข้าอันนั้นก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงไปหน่อยนะครับสำหรับกลุ่มของเขาเองซึ่งอยู่ที่ประมาณ2.5
ครับ
ล้าน
ครับ
นะฮะ
ก็โฉมนี้ก็คือเป็นตัวบ้านเรา
ครับผม
ที่ถูกไปประมาณ 340,000 บาท
ครับ
ก็มีการปรับลดออปชันแล้วก็มีการเพิ่มแล้วก็ลดหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าตัวรถเนี่ยมีการให้อะไรมาบ้างครับ
ครับผม สำหรับตัว AMG Dynamic นะครับก็ง่ายๆเลยที่เราจะสังเกตเห็นจุดที่ต่างจากเวอร์ชัน Progressive ธรรมดานะฮะก็เป็นชุดกระจังหน้า Diamond Grille นะครับ
ครับ
ของค่าย AMG นะฮะ แล้วก็ไฟหน้านี่ก็เป็นลักษณะของ LED นะครับ พร้อม Daytime Running Light
ครับ
แต่ครับแต่อะไรครับคุณน้ำมนต์
ก็คือเขาปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับลดนะครับ ตัวที่เป็นตัวระบบปรับไฟสูงให้อัตโนมัติ หรือเป็น ตัว
Adaptive
Adaptive High Beam Assist นะครับ คือช่วยเปิดไฟหน้าสูงให้อัตโนมัติ ตัวนี้ถูกตัดออกไปนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็เป็นการเพิ่มด้วยชุดแต่ง Body Styling นะครับของ AMG ทั้งคัน ทั้งกันชนหน้า ทั้งตัว part รอบคันนะครับ
ครับอย่างกันชนหน้านะครับจะดูว่ามีลักษณะสปอร์ตแล้วก็พร้อมกับชายล่างที่มีคิ้วโครเมียมเพิ่มเข้ามานะฮะก็ได้ทั้งความสวยหรูแล้วก็ความเป็นสปอร์ตในตัวครับผม
ครับผมแล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ ในส่วนของล้อก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ล้อก็คือจะเป็นล้อที่เป็นล้อ AMG ขนาด5 ลาย 5 ก้านคู่ขนาด
5 ก้านคู่ครับ
18 นิ้วนะครับ
ยาง255 45 18 แต่ยางก็ถูกปรับลดเหมือนกันนะครับตัวนี้นะฮะ
ครับ ครับ
จากเดิมที่เป็น run flat tire
ครับ
ก็กลายไปเป็น low profile ธรรมดานะครับ
ครับ ก็ให้ยางของตัว Continental นะครับ ตัว Eco Contact 6 225 45 ขอบ 18 รอบคันครับ
ครับพร้อมชุดปะยางฉุกเฉินสำหรับช่วยเหลือในการ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะฮะยางแตกยางรั่วก็มีชุดปะยางซ่อมยางฉุกเฉินใส่ไว้ในท้ายรถให้ครับ
ครับ ครับ ก็เปลี่ยนจาก run flat เป็นยางธรรมดานะครับ แล้วก็ในส่วนด้านท้ายนะครับ รูปแบบก็จะเป็นโครงซีดานที่เป็นแบบ 4 ประตูนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED
Full LED
ครับผม
แล้วก็กันชนแนวสปอร์ตครับ แต่งชายล่างนะฮะจะดูลักษณะเป็นท่อไอเสียคู่
ครับ
กับช่วงกลางชายล่างจะเป็น diffuser แต่ท่อไอเสียจริงๆอ่ะอยู่ออกฝั่งขวาด้านเดียวนะครับออกใต้ท้องรถครับ
ครับ ก็แต่งคู่ให้มันดูออกสปอร์ตมากขึ้นซ้ายขวาแต่ออกข้างขวาข้างเดียวนะครับ
ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาครับก็คือมือจับประตูที่จากเดิมนะครับก็เป็นใช้รีโมทใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้มีคนติมากเลยเรื่องการใช้รีโมท
ครับ
ครับ
ก็ตอนโฉมนี้ก็เลยให้ตัว Keyless Go Entry อะครับ ช่วยในการขึ้นลงรถได้สะดวกมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องเอากุญแจมากดนะครับ
ครับผม ก็
ก็ให้มาเต็มเลยทีเดียว
เหมือนประชดครับให้มาทั้งที4บานเลยนะฮะทั้ง4 ประตูเลย
ครับผม ครับ ก็เป็นออปชันที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมาหลังจากโดนกระแสไปพอสมควรนะครับ
ครับผม แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ไอ้ระบบความปลอดภัยที่น่าจะมีในรถระดับนี้นะฮะ2 ล้านเนี่ย หายไปก็พอสมควรอย่างง่ายๆเลยนะฮะ blind spot หายนะครับ
ครับ
ระบบ lane change ก็หายไป
ครับ
นะฮะอันนี้จริงๆแล้ว เรื่องนี้น่าเสียดายจริงๆนะครับเพราะขนาด eco car เล็กๆเนี่ยเขายังให้กันมาเลย
ครับ
ครับผม
ก็เป็นออปชันที่ถูกตัดไปเพื่อทำราคาด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูในส่วนของขุมพลังกันบ้างอะครับ
ครับผม ตัวนี้นะฮะ ให้มาเล็กแต่ว่าแรงพอตัวนะครับเป็นเครื่อง3สูบนะฮะและพิกัด 1.3 ลิตรเท่านั้นเอง
ครับ
ครับแต่มาพร้อมกับ turbocharger
ครับ
ครับ
ก็เป็นถือว่าเป็นบล็อกยอดฮิต M282 นะครับ ที่มีอยู่ในหลากหลายรุ่นในกลุ่มเล็ก Compact ของค่าย Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้ก็คือ
ทั้ง ใช้ในหลายรุ่นเลยนะฮะ A Class B Class นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ GLB GLA A Class อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นเครื่อง 1,300 ที่ถือว่าประหยัดน้ำมันแต่ให้สมรรถนะสูงจากเทอร์โบนะครับ
ก็เทอร์โบก็เป็นของ
บูทค่อนข้างแรง
g a l a t M12 นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ก็ boost ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เพื่อให้สมรรถนะที่ดีขึ้นครับ
บากว่า ครับผม ก็ตัวรถเนี่ยมีกำลังแรงม้าสูงถึง
160 เท่าไหร่นะครับ
163 แรงม้าครับ
ที่ 5,500 รอบ
ครับผม
นะครับส่วน จุดที่น่าสนใจจริงๆมันอยู่ที่แรงบิดครับ
ครับ
แรงบิดมาถึง250 นิวตันเมตรนะฮะในช่วงที่ torque เรียกว่ากว้างมากนะครับ
ครับ
1,620 ถึง 4,000 รอบทีเดียวนะฮะ ซึ่งตัวนี้มันอยู่ในรอบที่เราใช้งานจริงอยู่ด้วย
ก็ติด boost ที่ลองขับนะครับ ติด boost ที่1,600 รอบนะครับ แล้วก็เป็น flat torque แรงบิดที่ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วก็ฟาดยาวนะครับทำให้ได้ช่วงเร่งแซงที่ดีอัตราเร่งที่ถือว่าโอเค
ครับ
ไม่บอกไม่รู้ว่าเครื่อง1,300เองนะครับ
ใช่ เทียบแล้วก็น่าจะพอๆกับ 2.4 ลิตร NA เนี่ยแหละครับ
ครับ ก็กำลังค่อนข้างดีนะครับทำให้ตีนปลายนี่ทะลุ 200 ได้
ครับก็โรงงานเคลมไว้ 230 นะครับ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีเดียวนะ
ครับผม
แล้วก็ระบบส่งกำลังครับ
ครับระบบส่งกำลังก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือใช้ในรูปแบบเกียร์ที่เป็นเกียร์แบบ dual clutch นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเกียร์คลัตช์คู่แบบ 7 speed นะครับ ก็ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนการทำงานได้ที่ paddle shift พวงมาลัยด้วยครับ
ตัวนี้ เท่าที่ลองขับมานะครับมันจะสนุกตรงที่ว่าถ้าคุณ kick down เนี่ยมันลงให้ถึง2 step นะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงท้องที่กว้างเนี่ยพอลง2 step ปุ๊บมาก็ดึงทันทีนะครับถือว่าตอบสนองได้ไวเลยนะฮะ
ครับ ก็ค่อนข้างขับสนุกนะครับ
ครับ
แล้วก็ภายในครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ
ครับ
ภายในตัวรถก็มีการตกแต่งด้วยรูปแบบของ AMG นะครับ ให้
ก็เหมือนกับว่าเขาดึงเอา E-Class S-Class อะไรพวกนี้เอามาใช้โดยเฉพาะจุดเด่นของจอที่เป็น
ครับ
Super Wide Screen ครับ
ครับ ก็เป็นจอที่เป็นแบบ wide screen แล้วก็ touch screen รูปแบบใหม่ขนาด 10.25 นิ้วนะครับ ที่เป็นแบบต่อ 2 ต่อ
จอคู่มาเลย
ต่อคู่กันมานะครับ
ลูกเล่นเยอะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันให้เห็นกันเลย
ครับ ครับ ก็มีระบบ เรื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ทั้งในรูปแบบของตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยแบบ หนังนะครับ หนัง Nappa นะครับ แล้วก็มีmultifunction ควบคุมระบบการทำงานแบบ touch screen ต่างๆ
ครับผม
ก็ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ชุดแอร์ที่เป็นแอร์แบบใหม่ที่เป็นแบบ turbine ที่เหมือนท่อเครื่องบินไอพ่นนะครับ เป็นชุดแอร์
แต่ระบบการทำงานก็ drop ลงนะฮะ drop ลงจากตัวนำเข้าที่เป็น
ครับ
Dual Zone เหลือแค่แอร์อัตโนมัติปกติธรรมดานะครับ
แอร์ auto ธรรมดานะครับ
แล้วก็ที่หายไปก็คือไม่มีแอร์หลังให้นะครับ
ครับ ก็ ถูกตัดออกไปนะครับสำหรับแอร์หลังในตัวนี้ครับผม
<laughs> ก็ลดพอสมควรครับผม
แต่ก็ยังให้ไอ้เรื่องของเกี่ยวกับที่เป็นระบบรองรับในเรื่องของระบบบลูทูธนะครับ แล้วก็ Apple CarPlay รวมถึง Android Auto
Android Auto ด้วย
นะครับ ตรงนี้ก็ยังมีรองรับให้อยู่นะครับ แล้วก็มีชุด Touchpad ใหม่มาให้ แล้วก็มี ระบบควบคุมการขับขี่เป็น Direct Dynamic Select นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ควบคุมการขับขี่ได้ตามต้องการ
ครับผม
จะโหมด Eco โหมด Sport Individual ต่างๆ ได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ครับ
ครับตรงนี้ก็ดีตรงที่ว่าความต่างของมันเนี่ยในการตอบสนองเนี่ยเราสามารถสัมผัสได้ชัดนะฮะไม่ว่าจะเป็น Eco หรือว่าเล่นมาสปอร์ตเนี่ยต่างกันชัดเจนเลยครับ
ครับก็ได้ตามรูปแบบการขับขี่ที่เราต้องการนะครับ ส่วนเบาะก็จะเป็นแบบเบาะหนัง Nappa นะครับ แล้วก็มีการปรับเพิ่มแล้วก็ให้สามารถมี memory ให้นะครับ
เบาะก็ส่วนกลางนะฮะส่วนกลางจะเพิ่ม ผ้าที่ว่าป้องกันการลื่นตัวมาให้ทำให้เกิดความรู้สึกว่านั่งแล้วมันกระชับนะครับ
ครับผม ครับ ส่วนเบาะหลังก็ปรับพับได้ครับเป็นแบบ 40 20 40
ครับผม
เป็นแบบปรับพับนะครับก็คืออำนวยความสะดวกให้
ก็ ตัว AMG ก็คือแต่งมาสไตล์ว่าคาดด้ายแดงมาให้นะฮะ
ครับผม
ย้อนกลับมาที่เบาะหน้านิดนึง
ครับ
จากตัวนำเข้าฮะให้เบาะไฟฟ้ามาเฉพาะฝั่งคนขับ
ครับ
คราวนี้ตัวนี้นะฮะเป็น CKD เนี่ย
ครับ
ก็เพิ่มมาเป็นเบาะไฟฟ้าคู่
ครับ
คนขับนี่ปรับ10ระดับ
ครับ
คนนั่งก็ปรับ8ระดับ
ครับก็เป็น
นะครับ
option ที่เอาใจมากขึ้นนะครับมีการปรับลดปรับเพิ่มแต่ละอย่างให้นะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของเบาะนั่งเนี่ยมันจะเป็นระบบ Comfort Assist นะฮะ
ครับ
เวลาเราออกจากรถเนี่ยมันจะปรับเลื่อนระยะมาให้ นะฮะพร้อมกับมันมี memory ให้ด้วยนะครับทั้งเบาะซ้ายขวาเนี่ย
ครับ ให้3ตำแหน่ง
ครับ3ตำแหน่งทั้งสองฝั่งเลยครับ
ครับก็เป็นจุดที่อำนวยความสะดวกในการใช้งานนะครับ
ครับผม
แล้วก็หลักๆก็คือจะมีประมาณนี้นะครับในของตัวรถนะครับ
ครับ
ก็เรื่องการทดลองขับเป็นยังไงบ้างครับ feeling
เราอย่าไปคิดว่ามันจะดุเดือดดุดันนะครับเพราะว่ามันแค่ 1.3 ลิตรเทอร์โบนะฮะแต่ว่าช้าไหมไม่ช้าครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการตอบสนองในช่วงกลางของเขาเนี่ย
ครับ
เพราะว่า torque มันสูงมากแล้วก็มาแฟลตยาวเลยนะฮะถือว่ากว้างมากทีเดียว
มาเร็วด้วย ครับ ครับ
ครับ
ก็ทำให้ตัวรถขับได้สนุกแล้วก็อัตราเร่งแซงค่อนข้างดี
สนุก ถือว่าดีเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเครื่องตัวนี้เขาถือว่าแรงที่สุดในกลุ่มของ 1.3 ลิตรเทอร์โบเท่าที่มีออกมาก็ทรงพลังที่สุดแล้วล่ะครับ
ครับก็คือถ้าไม่บอกก็ไม่คิดว่าจะเป็นเครื่องแค่ 1,300 เองนะครับเพราะสมรรถนะถือว่าค่อนข้าง
ใช่
แรงพอสมควรครับ
อย่างเขาเคลมมาว่า0ถึง100เนี่ยเวลาอัตราเร่งทำออกมาโรงงานบอกว่า 8.1 วินาที
ครับ
ของเราก็ใกล้เคียงครับผม
ครับ
ส่วนความเร็วสูงสุดเนี่ยเราคงไม่สามารถจะทำได้จริงๆนะฮะเนื่องจากมีอุปสรรคแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยครับผม
แต่ทะลุ200แน่
แต่ที่เวียงวิ่งกันมาก็200ทะลุไปแล้วนะครับ
ครับผม ก็เป็นตัวรถ Compact Sedan ที่ถือว่าน่าสนใจในกลุ่มของผู้ที่สนใจ Mercedes-Benz ในรุ่นแรกนะครับ แล้วก็เป็นโฉมที่เป็นโฉมประกอบบ้านเราทำให้ค่าตัวปรับลดลงมานะครับน่าสนใจ
จุดเด่นจริงๆของเขาอีกอย่างนะฮะก็คือความประหยัด
ครับ
อัตราสิ้นเปลืองนี่แบบทำได้ บางครั้งนะฮะต้องยอมรับว่าดีกว่ากลุ่ม Eco Car ซะด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องของการ tune up ของเครื่องยนต์แล้วก็การใช้เกียร์ที่เหมาะสมนะครับ มันทำให้แบบเราวิ่งในเมืองเนี่ย คุณง่ายๆเลย 15-16 เห็นแน่นะฮะหรือว่าเดินทางโดยเฉพาะเดินทางเนี่ยช่วง
ครับ
90 ถึง 100 หรือ 120 เนี่ย
ครับ
ก็ไปได้ 20 เลย
20 โลลิตรขึ้น
20 ขึ้นนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันกลายเป็นว่าเป็นอีโคคาร์คันใหญ่ได้เหมือนกันครับผม
ครับ ก็ถือว่าเป็นการ match ในการเลือกชุดเกียร์ Dual Clutch แบบ 7 speed ที่เหมาะกับเครื่องยนต์ขนาดเล็ก
ครับ
1,300 เทอร์โบ
ครับ
มันเลยทำให้ช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันที่ถือว่าเป็นจุดเด่น นะครับ
ครับผม
20 โลลิตรขึ้นก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจ สำหรับผลการทดลองขับอย่างละเอียดสามารถติดตามได้ในนิตยสารนักเลงรถนะครับ
ครับคอลัมน์ Up2Date นิตยสารนักเลงรถฉบับที่ 456 ประจำเดือนสิงหาคม 2564 นี้ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในทุกๆช่องทางของเราในเพจ Facebook ยานยนต์กรุ๊ปแล้วก็ YouTube YANYONT Channel ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ